สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกอล์ฟกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปสกลแต่เช้านะคะ เราก็เลยไม่อยากตื่นเช้ามากๆขับจากธาตุไปสกลนะคะ เราก็เลยอยากกลับไปดูปลาด้วย เพราะว่าเราไม่ได้ดูปลามาจะเกือบจะอาทิตย์แล้วนะ
2 อาทิตย์แล้วมั้ง
2 อาทิตย์แล้วไม่ได้แบบเอาปลาไปปล่อยนะคะ ประมาณ 1,000 โต ไม่ได้เบิ่งปลามา2 อาทิตย์แล้ว คือถอดใจสีขาดแล้วค่ะ คิดฮอดปลาใจสิขาดแล้ว ก็เลยต้องกลับไปเบิ่งปลา อยากเบิ่งปลาก็เลยต้องกลับไปเบิ่งปลานำนะคะ แล้วก็มื้ออื่นเราก็สิไปสกลแต่เช้าไปเบิ่งไก่ เพราะว่าบ่มีไก่ขายแล้ว ขายดีจนไก่หมดค่ะ แล้วก็ไปทำฟันด้วย เราจะไปมีนัดทำฟันกันนะคะ เราก็จะไปทำฟันด้วย นี่แหละค่ะ อุปสรรคอันยากไร้ของการเฮ็ดแข้ว แล้วมื้อนี้ก็ฝนตกอีกนะคะ เดินทางฝนตกด้วยนะคะ หัวล้านนะ หัวล้านคักอีหลี <laughs> เนี่ย คนขับรถของเราเอง รถก็มีแต่ของขายเต็มรถอยู่ค่ะ ค่ะ ฝนตกแรงมาก แห้งเป็นช่วงๆเนาะ บางอย่างนี้ยังค่อยๆอยู่ นี่ก็ฝนตกแฮง เขากลับบ้านตอน 4 ทุ่ม ฮอดบ้านตอน 5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าเนาะเบิ่งนะคะฝนตกแฮงเพราะพรุ่งนี้แบงค์ไม่ได้หยุดนะคะ แบงค์ก็จะกลับมาขายของเหมือนเดิม แบงค์ก็ต้องรีบไปรีบกลับนะคะ เพราะว่าเราก็ทิ้งไม่ได้ ถิ่มบางยังไงจะถิ่มของขายไว้ได้ค่ะ ห่วงเงิน ยังพากันห่วงเงินอยู่ ยังพากันห่วงเงินห่วงบ่อยากบ่กล้าถิ่มเนี่ยสาเงิน เห็นเงินแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามื้อหนึ่งบ่ได้ขายก็สิคิดว่า โอ๊ย มื้อนี้คือบ่ขายของวะค่ะขายของก็สิได้เงินหลายแล้วนี่ก็สิได้เงินได้จับเงินคุมื้อแล้วก็หมดแล้วจั่งซี้นะ ของก็ขายหมดทุกวัน วันนี้ก็หมดนะคะ เพราะว่ามันมีคนที่ออกมาจากที่ที่เขาบวงสรวงกันนะคะ อยู่วัดธาตุก็หมดเกลี้ยงเลยก็โอเคค่ะ ผ่านไปด้วยดีวันนี้ มื้ออื่นก็น่าจะเฮ็ดประมาณส่ำเก่านะคะ แต่ว่าแบงก์ก็ต้องรีบกลับมามักไก่มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็คือทุกนาทีมีค่ามากๆ <laughs> รู้ซึ้งถึงการขายของ แต่ว่ามันก็เป็นเงินเจ้าของนะคะ ภูมิใจ ทุกนาทีมีค่า ทุกนาทีกับค่างวดรถมีค่า ค่าหลายมากเลย <laughs> ค่างวดรถแน่ ค่าหั้นค่านี่แน่ หลายอย่างไปหมด เข้าใจความรู้สึกความเป็นผู้ใหญ่เลย <laughs> เงินเก็บอีก ต้องเก็บเงิน อยากมีหั้นมีนี่อีก โอ้ย ความรู้สึก เนี่ย แบงก์ก็ขอเดินทางก่อนนะคะ บ่รู้ น่าจะฮอดบ้านประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยจ้า บ๊ายบาย